เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าอันเฮ็ดตีนถาดก่อนพี่น้อง ลูกชายหลาเพิ่นไป เอาน้ำเอาน้ำกับไผแหละ เฮ็ดตีนถาดเหลือแต่สองคนเพราะว่าเขาไปเฮือนดีเบิดพี่น้อง เคยแหละก็ไปเอา เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีฝาก ส่งมาให้พี่น้องจ้า เบิ่ง คือเห็นว่าสองคนคือว่าเบิ่งมีไผดู สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอีกรอบ ผีบ่หลอกหรอบ่อยู่สองคนนี่ฮะ ผีบ่หลอกหรอบ่นี่อ้าวตะกี้ว่าสิอยู่วังหันอันนี้มาพี่บ่ แล้วมากวมเอาน่ะเขาเลยบ่ อ้าวอยู่สามบ่ <laughs> พยานทำบ่เห็นเพิ่นของเขียวกระดอกกระเดี่ยเนาะเออ
เยอะก็ได้พอรอ
อยู่สามคนเพิ่นย่านทำบ่เห็นเพิ่นเออว่าซั่นโอ้ย <coughs>
โอ้ยต้องอยู่ของร้านเห็ดแหล้ว
อันกวมก็บ่เป็นหยังดอกมันเนาะ
หืม มันเป็นหยัง
ตีนถาดพี่อายถาด
จังเป็น
ของตะกี้สิเอาขาวหลอมหันอันเฮี้ยงๆอัน ไม่เท่าเลิ่งหัน
มันบ่ลมเลย
มันบ่ลมบ่ มันหอมคือว่าแล้วเนาะ จิมๆเนาะอลิอลอ
โอ้ก็แม่นว่าเฮ็ดแผนการแต่ทีแรก
บ่แม่นเนาะตะเคียวค่ะแม่นเฮ็ด สองสั้นก็ได้เนาะนี่ๆเอาเรียงกันไปทางในอีกเนี่ย
อ๋อก็แผนการแต่เฮาตั้งแต่ ประมาณอ้อมเป็นผู้บ้า
แนวใดแผนการแนวใด
แผนการระยะ ระยะระยะหนึ่งเมตรห้าเมตรห้าสิบไปสองเมตร
เออหญ้าธาตุนะบ่
ใส่กระแพงเลย
เออติดกำแพง
ติดกระแพงเลย ครอบครัวนี่เนี่ยเอามาใส่นี่เนี่ยก็ <coughs> สองเมตรก่อมาเลยสามมาเลยกระแพงไปเลย ครอบครัวหน้ากับสองเมตรก่อไปเลยก็ห้องวัด เอามันติดไปกับกระแพงวัดเลย
อืมโอ้
แต่เขียนป้ายจะห้องนั่นโลดนั่นห้องจะเรียกนั้น
โอ้ยตะกี้ข่อยบ่ทันมีกำแพง
เออมันจะมีกระแพง
มันเป็นรากของหัว
เป็นลักหัวเฮ้ยว่าปันยุงเขาแล้วเลย
<coughs> อันกำแพงนะ
เออ
ก็เอาติดกำแพงเลย
เออที่กระแพงเลย
อืม
ไม้คือเขาก็นับให้เขาพี่เขาสี่สี่สิบสองปีเขาจะได้ออก
เอา ก็กวมตีนถาดเก่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสูตรถอดออกแล้วพี่น้อง ดีแล้วจังบ่ได้เปลืองบอกหลายเฮ็ดแต่ตีนมัน มีแต่เอาหินกับ
ตีนตีนเก่าแล้วเนาะ
ทราย ตีนเก่าเลยแหละหั่นน่ะ
สองอ้อมก้อนหนึ่งนะ
ก็อ้อมก้อนเดียวอืม
ของไผจะเป็นตัวมีจอมเนี่ย
บ่มีจอมห้องแม่เฒ่าเลิ่งกับละสาว
อ๋อ
แม่อ้อม
บ่ใช่ใช่เลย
จอมน้อยผู้ใดโตโตฮักลงนี่เจ้าห้องไผบ่ฮู้ โตบ่มีจอมตัวนั้นน่ะนะสองอันของแม่เฒ่าเลิ่งกับของละสาวแม่อ้อมละสาวอัน
ของ เขาแน่นะขอน้ำแม่บ่ก็น้ำพอ
เออสามคนนั่นน่ะ อย่าว่าบ่อยากเอาไผเขาอยู่นำ
เอาเขาท่าเที่ยวเลย
อ่าก็เลยอยู่ห่างๆซะ เอาแออยู่นำกันกับแม่กับพ่อ ผัวแม่ใหญ่เหมือนน่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เฮียงกันแหละกับพ่อใหญ่เด็ดกับพ่อของเฮาหั่นแหละค่ะ
หาเมียแล้วบ้านนี้
อืออยู่หันก็มี
เออหาเมียอีกอยู่ก็ยังบ่ได้ไปจูดน้ำผัวเนาะ
เลี่ยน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 นั่นหาธาตุนะพี่น้องเป็นเอื้อน้องกันญาติกัน
เขามาเข้าวังเดียวกันอีก
พ่อใหญ่พรแม่ใหญ่นวล
ไปพอ
ผู้แม่ใหญ่มั่งก็อยู่ผู้พี่น้อง
เขาไปพวกนะไปเสี่ยงก่อนแล้ว
คันแม่นบ่มีต้นขี้เหล็กนะได้เนาะตะเคียนเนาะ ผัดบักต้นขี้เหล็กบ่ได้มันยันทับกำแพง
เฮ้ยของหนักมันไหม
พวก พวกนะไปเอาไปเสี่ยงก่อนแล้ว พวก
ใช่
มาลงศพนะ
พวกโลงศพนั่น
มาเดียวบ้านเขาฝึกเขาแก้ไปเสี่ยงฮะ
ก็เสียงยัง
เอาวางไม่เท่านะมัน
เอ้า ก็ได้ว่า
ไปแล้วเขาถามแล้วแล้วพูดแล้วแล้ว
บ้านเฮาไปเสี่ยงเนาะ
ว้าว
ฮะ
ค่อยให้ผู้หุ้น
เจ้าบ่พูดอ่ะ
คือบ้านเฮานี่แหละไปอยู่นี่พวกชบมีแต่ถ่าไปตั้ง
อืม
เรียกว่าไปพูดน้องแม่น้ำพัวเราอ่ะ
ชื่อ
โอ้ยมันหกหก
โอ้โหเข้าหลังเนี่ยไปแล้ว
หกแห้ง มันหกมองแคมผัวเพิ่นน่ะ เฮียงกันกับพ่อเฮาแหละ ผัวเพิ่นก็ได้
บอกกับหมอนี่แหละมันแป้นี่แหละ
พูดก็พูดไปแตกฟอกรูดบอก
พ่อก็พ่อใหญ่ฟาร์มเว้ย <coughs>
อยู่ไทยก็อยู่คนมาอยู่บ้านเดียวกันแหละ
เออ
ไปหากันไม่ตีนไปบอก
อืม
เห็นบ่เนี่ยทุ่ม
มันเพียงมั้งจากนั้นลงคลองปั่นเอาใหม่ไปได้จะมันแตก
ละเอียดสิแตก
เนี่ยทุ่มเลยไปหุ้นนะไปได้บาท
แตก
บ่แตกบ่ พอก็เห็นอยู่เห็นเขาพูดอยู่ในในบ้านพูดของไผเนาะ แต่ไปถือไปฮีดได้กิ้งเขาล้มไป
ถือมาเฮียยังบ่แตก
เออเออ
ถ้าบ่เชื่อเพราะ อันเชื่อนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า
มันเป็นยังจะปูแตกมันมันมีหลายประตู
มันถือ
หนึ่งมาเจ้ากับบริง่ายเขาบ่มี
ญาติอย่างกับเจ้า
ก็หับไว้เหรอ
มัน พูดเนี่ย
แม้แต่กลุ่มก็หับไว้เหรอ จึงบ่แตก
แม่นเลย
ต่อมาเจ้าบ่ได้รู้ลวงเจ้าที่เจ้าทานนั่น
ฟัง ฟังอีดอนบอกพูดไปหรอกกิ้งลุ่มไป
โอ้
เอาต้อง เราขวดนึงมาเอาไปนะ
เออล่ะมีเหล้า
ขวดนึงเขาก็เย็นลงเขาขอ ว่าเขาจะหุ้นหมู่นี่เขาก็ขอ
อืม
เจ้าที่เจ้าทานที่คุณน้อยเขาในยังไงแท้ช่วยออกคนจากอยู่นี้
อืม
ขอเจ้าที่เจ้าทาน
เอาบัตรประธานยุปัดเราไม่ได้ว่าอีกได้อยู่วังนี้แล้ววี่ใส่ เงาอันนั้น
บ่ได้
เขาให้โยนเขาบ่ได้ให้วี่
บ่ได้บ่ได้พูดเฒ่านะ พี่น้องเขาไม่เฒ่านะ เฒ่านั่นแหละ พอดีที่เราเนี่ยเฒ่าเนี่ย จับวี่ไปต้อหอยแตกชั่วรถที่เจ้า
มีแต่พ่อใหญ่
มีเสร็จต่อก็แตกไปแล้วเนาะ
มีแต่ทาสพ่อใหญ่เลิ่งเนาะอยู่อั่น อยู่นอกพู้
เขาบ่ได้หุ้นสูงเขา
อืม ปักบ่
โอ้แล้วคนก็พูดไปพูดถูกได้ปุ๊บปุ๊บไป
ช่วงไม่ใหญ่น่ะแกล้งจนเมื่อยยังบ่แตก
มองเด้ ในทุ่มเลย ไปคลิปน้อยพุ่น
อืม
น่ะ
ช่วงอีแม่เด้แต่ตั้งแต่เรายังเป็นคนอยู่ตั้งแต่เราโซ่แหละกูจะไปอยู่เฮียงอีทุ่มแล้ว
แกล้งจนเมื่อย สบายดีพี่น้อง
กูจะไปอยู่เฮียงอีทุ่ม
เออ
บ่บ่จือกองพรพ่อใหญ่พามน่ะพ่อใหญ่พามบ่จือกองพรไปยุ่นอยู่ไสก็บ่แตก
แกล้งจนเมื่อยยังบ่แตก แกล้งลบไปลบมาอยู่เท่านั้นบ่แตก
อืม ลบไปลบมาจนมาเฮียงกองพรยายทุ่มมาแตกปัก
อืม
น่ะ
กิ่งกระลุมกระลุม
ข่าวเช้าเนาะ
เออนั่นบ่เชื่อพ่อเชื่อเพราะว่า
อะไรพูดไป พูดไป
เฮ้ยเชยเชยอยู่เท่านั้นก็ได้
มันบ่อยากแตกบ่กูเดาเอาออกแล้วเพียงไปจริงน้อย ไข่เนาะขนาดรูดมือเก๊กต่ำๆยังแตกจั่วเลย
อืม
เป็นเข่าที่ปั้นใหญ่ทั้งเนาะ
อืม
อืม
มันจะมีกับข่าวบางทีปั้นใหญ่แน่เนาะ
ซึ่งพวกไทยคลิปมันไปบ่ทัน
สร้างเฮ็ด
นั่นมือสั้นตีคุยผู้เดียว
สร้างบ่นั่นน่ะสร้างเฮ็ดวัดบ่นั่นน่ะ
แม่นไปไปไกล
เออยังเฮ็ดอยู่เนาะมึงดูซิมบ้านเฮาหน่อยพี่น้อง ซะบ่ใหญ่พะโลดพะโลแท้บ่
ใหญ่หรือมันจะ
ไปวะ ขึ้นเบิ่งทางบ้านก่อน ถาดเขาเจ้าน่ะใหญ่ดีแล้วเนาะ แม่นราคา
เมื่อไหร่บ่นะ
เออสิขึ้นเมื่อ
สาวเงินไทยชาวบ้านเนี่ยครับ
เอ้ามันเรือบ่
อืม เหลือสามสิบพันอ่ะ
โอ้ ตกลงห่านซะ <coughs> นี่ออกทางขางพี่น้องพูดทางหน้า ทางหน้าวัดทางเฮือนทางเฮือนเฮาพู ในวง ไผ่ยังย่างอยู่พี่น้อง สามคืนเลยเขาจะบ่ได้รับได้นอน เบิ่งเขาหล่อยังอีหน่อยๆเนี่ยฮะ บ่มันหล่อยัง อืมว่าแต่เขามา อืมเฮ็ดเหี้ยละบันละเมอเลยหาละเมอหาผู้บ่าวได้น่ะ
เออแม่น
น่ะน้องสาวกูละเมอหาผู้บ่าวอีหลี
เอากบก็ไอ้เลย
<laughs> พี่น้องกลับมาทางนี้แม่ครัวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหาไม้หาสาก ขวดเบียร์โลดพี่น้องเอ้ย ขวดเบียร์ลาวโลด <coughs>
บ่อยากหาสากพี่น้อง
อืม พี่นั่งเฮากัน นั่งสูงๆกันแม่นเพิ่นใส่สินนะพอแห้งเนาะเพิ่นงะซะแน่นั่นนะ งะก็งะเซิงสารเซิงโคกแล้วก็เพิ่นใส่สินนะพอแห้งพี่นางเฮา เพิ่นใส่ส่งซื่อๆ <laughs> อายเพิ่นอายบักผิกพี่น้องเอ้ย <coughs>
ปันยัง
อืม เขาจะว่าว่าเอาขวดเบียร์ตำนะมันสิ มันสิแหลกไวพี่น้องเขาจะว่า
แหลกไว้กว่ากัน
อืม เบิดเท่านี้มักพริกนะ พออยู่บ่
เดียวนี่
บ่ได้ย่างบ่เสมอน่ะ
ยังอยู่ตัวเก่าก็ยัง
เออ
หัวมึงเฮ้
พี่แสกไปหอดสมองพี่ขนาดผู้อยู่ไกลๆ
อืมกุ้งเพชร
อย่าเอาไปจกลงจกเด้อตำแล้วก็ล้างมือกันเด้อย่างย่างนะ ไปลงจกกับสิดิ้นดงดงได้
เจ็บไหมลูก
อืม เอาห่างๆก็ซั่น <laughs> ทีมงานแม่ครัวเฮาพี่นางล่าไปใส่ว่า เออเออห้วยม่วงมีงานปลงศพพี่น้องแล้วก็บ้านน้องแต่ก็มีงานปลงศพมานี่พี่น้องจ้า
แล้วขออีกเลยนะ ไปวางไปก่อน
แลนใต้แลนเหนือเนาะคนก็ได้
มีอยู่ล่ะ คนกันน้อยๆแต่งานกับงานพี่น้องเลย
อืม แมน
งานกินดองกับบัวดอก
น้ำตรงนั้นให้แม่เอาหายไปเดี๋ยวกินข้าวกับแม่ใหม่เด้อ
แล้วก็หน้าบ่อก็มีคนโซ่สองคนสามคนอีกเดียวนี่ก็
น้ำจอก แม่เอาน้ำให้พ้นกินในกินน้ำ
คันได้ลงแล้วก็ลงหลายพี่น้องเอ้ย
ประกันภัยมัน
บ่แต่ว่า
เดี๋ยวเอาหายแม่เอ้ยน้ำใส่จอกเด้อแม่ยาย
เขาประกันภัยบ้านน้อง
บ่ได้ข่าวหรอวะ
บ่ได้เขาที่
แน่บ่ได้ข่าวก็ดีละ อืม
มีแต่เขากันครอบครัว
ข่าวอีกอยู่หาเด้งหกเด้ง
เอ้ย
ไหวนะ
หาเด้งหกเด้งไปแล้วคำมาข่าวอีกนะ
นี่คอยกันสี่เด้งเลย
เขาอยากกินเขา
ไผเออเจ้าข่าวสองทาง
น้ำใส่จอกใส่จอกอันนี้เลยจ้ะใส่
ลากมาเข่าผีอีก
บริยาง
เออก็เลยเป็นสี่เด้ง
อืม
จุเฮาสามเด้ง
มันปั่นมามันเหมือนใส่
ตัวสามนะ
เหลือเขานี่เลย
สามสิบบ่ปานใด
อืม
ตัวนี้อันตีเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
อืม อืม
ข่อยแห่งร่วมทั้งเบิดหนึ่งสามแสนเก้า
แสน
สามงานนะ
อืม
สิบสามคนน่ะ
ของเฮายังหวานจะคนหาคน
สามคน
หาคนก็หาสิบ หาสิบก็
ก็ลงมาหาสิบพัน
สามงานก็แสนกว่า
ใช่เลย
อืม
สามแสนเก้าสามงาน
อืม
ไปทางไหน
สิถ่ากินตามกล้วยทานี่
เอามา
ฝีมือใหญ่หมอก
ก่อนนะปิ้งไก่มันยังมองเหรอ
แสนปลาย
อืมเกือบพันบ่
โอ้ยเกือบแล้ว
ปั่นเราไม่ชุกไม่ชุกนะกินไปอย่าบอกกันสินะ
อืม <laughs> เกือบพันบาท
น้ำมันชุกชุกอยู่ที่ขา
ถ้ากินตามกล้วยทานี่ไม่ใหญ่หมอกไปใช่ละบ่
นั่นเนาะ
ฝีมือ
เอาวันก็
แม่ป้าพี่น้องเอื้อยแม่ใหญ่มี สุดยอดพี่น้องเอ้ยเครื่องโคก จักสิพอกันกินหรือบ่เด้
มันเขาตา
<laughs> สองสองมาใกล้ๆโคก <coughs> ตำกล้วยตานีพี่น้อง ใส่หมักเฟือง ใส่หมักเขือ เขินหมักนาว
หอมเด้
ใส่ยายบ่วงนะเอามาซีมนะแม่
มา
เอลีเอามาเลยเอลี
นานนาน หาพื้นเว้า
อันนี้และเฮาเมื่อวานนี่นะ
บ่คือว่าคักกระแทะน้ำก็บ่ลือ
ออกหูเลยซีมบาทเดียว เผ็ดอลีบักพริกนะ
ใส่แล้วเป็นนัวนะ
นวดนะแม่ยาย
ใส่อีกเลยเป็นนัวอีกบ่
เออใส่อีกไปเนาะ
อืม รับตาไปเด้อ
เป็นยานเบาหวาน ยานเบาหวานใช่ไหม
อย่าลายไปได้เลยยาย เออ อืม อุ้ยพี่น้องเอ้ย อืม
ให้น้องข่าวน้าลอย